สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า ฮอดไฮ่ฮอดนาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย มันก็กำลังเกิดดีจ้านี่ นี่มันซุมที่สาม ซุมที่ปักนะจ้าเนาะ กำลังขึ้น ขึ้นสุขุมเลยพี่น้อง มันก็เกิดอยู่ตอนละเนาะ หลังจากอัน <coughs> ข้าอันเบิ่งงัวเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นสิได้บอกอันหมอ สิได้โทรหาหมอให้คุณหมอนี่มาผสมพันธุ์ให้งัวเนาะจ้า งัวมันก็สิมีสองโต โตใหญ่กับโตขาวล่ะจ้าพี่น้อง ก็สิได้โทรบอกให้หมอมาเบิ่งมื้ออื่น มื้ออื่นก็อาจสิได้มานาสวยล่ะจ้าพี่น้องจ้า มันต้นเกิดต้นบ่พี่น้อง แต่ก็ไคอยู่ ว่ามันก็ยังเกิดอยู่ซุมที่สามก็ได้พี่น้องเอ้ย เฮาก็เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะจ้าเนาะ เจ้เพิ่นก็ฟักมันอยู่พุ้นล่ะจ้า เพิ่นนั่นสาม เพิ่นว่ามันบ่ค่อยเกิด เพิ่นเลยสาม นี่ล่ะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเอาหญ้าหม่องนี้ล่ะจ้านี่ เอาหญ้าหม่องนี้ มื้อนี้ก็สิได้หลายเติบอยู่หั่นล่ะ แปะแล้วพุ้นล่ะจ้า มื้อนี้ก็ได้ ก็สิคอยถากคอยเสียเล่นไปเนาะพี่น้องเนาะ ได้ส่ำใดก็เอา <coughs> แดดก็ฮ้อนอีกคือเก่าล่ะเด้อพี่น้องเอ้ย แดดก็แดดคัก แดดก็ฮ้อนอีกคือเก่า คนไฮ่คนนากะมาเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย อาชีพของเฮาคือการปลูกมันปลูกอ้อยเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาเนาะพี่น้องเนาะ เกษตรกรเฮานี่ล่ะ มีหยังเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดไปซั่นล่ะจ้าพี่น้องจ้า อ้อยก็ถืกปุ๋ย อ้อยนี่ก็สิได้สีดล่ะจ้า ทำการสีด อาจสิเป็นหญ้ามันแล้ว นี่คืออันงานอันชิ้นสุดท้ายเนาะจ้าเนาะ คือการสีดหญ้าอ้อย เพราะว่าสิไล่เอาหญ้ามันซะก่อน คันเฮาไล่หญ้ามันได้ปุ๊บ หญ้าอ้อยมันก็บ่ประสาดอกพี่น้อง เพราะว่าอ้อยมันก็อยากยาวแล้ว มันก็สีดง่ายอยู่ แต่ว่ามันนี่มันสีดบ่ทันได้ มันต้องเอาหญ้าซะก่อนล่ะจ้านี่ นี่ พันธุ์อ้อยอันซุมนี้นี่ ขอนแก่น 3 แล้วก็อ้อยเคผสมกันล่ะจ้า สิเอาไปปลูกข้างบน ผืนนั่นล่ะจ้า นั่น 10 กว่าไร่นั่น สิเอาปลูกเบิดเลย เนี่ยหม่องนี้นี่ อ้อยหม่องนี้นี่ สิเล็มปลูกใส่หั้นเบิด ว่าเถาะ นี่ล่ะจ้าพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็บ่แตกต่างจากทุกมื้อเด้อพี่น้องเอ้ย กินน้ำหลายๆเด้อ ผู้ใดไปไฮ่ไปนา ฮ้อนก็เข้าฮ่มเด้อพี่น้อง อย่าดัน อย่าฝืนเจ้าของ มันสิเป็นลม แดดคัก สุดท้ายนี้ท้ายสุดก็ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อ ให้มีแต่โชคแต่ชัย สำหรับอันคลิปนี้ คลิปนี้ก็สิขอลาพี่น้องไปหาเสียหญ้าเฮ็ดเวียกก่อนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกแชร์ ทุกไลค์ ทุกกำลังใจ ที่เข้ามาคอมเมนต์ ที่เข้ามากดติดตามให้ FC เก่า FC ใหม่ ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า